สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาไทครับในเรื่องรับบทเป็นเดี่ยวครับผม
ผมกัตเชียงกงครับในเรื่องรับบทเป็นต๋องครับ
ผมนรสิงห์ครับรับบทเป็นไอ้ไก่ครับ
ในเรื่องนี้ครับผมรับบทเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กวัดครับเพราะผมไม่เคยเป็นลูกน้องใครนี่
ต๋องนี่ character จะเป็นหนึ่งในแก๊งเด็กวัดที่เหมือนจะมีเหตุผลที่สุดแต่ก็ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับก็ถ้าเพื่อนเฮฮากันเราก็เต็มที่กับเขาด้วยทุกคน
เป็น character ที่เหมือนผมเคยได้รับจากไบแมนอย่างเงี้ยนั่นก็คือตัวนรสิงห์มันก็เลยทำให้ผมไม่รู้สึกแบบเก่งหรืออะไรเกินไปแล้วเล่นเป็นตัวเองที่สุดครับ
แก๊งนี้สนุกเป็น combination ที่น่ารักมากทั้งสี่คนเห็นอย่างเงี้ยบทน้องเยอะมากนะเพราะว่ามีจังหวะที่มันต้องทักนั่นทักนี่
ตับยาวมาก
ท่องกลอนนะ
เสียงกาเสียงกาดำร้องทักเวลานี้บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า
แมวดำ
แมวดำผ่านหน้าพาโชคร้าย
ค้างคาว
ฝูงค้างคาวบินมาหน้าใจหาย
นกกาเหว่า
กาเหว่าตาแดงน้ำแห้งก็ตายว้ายทุยลุยช่างทักแหมไอ้เฮียนี่ก็ร้องจริงๆเชียว
อย่างอีกา
อย่างอีกาก็คือเป็นพยานมาอะไร ไม่ใช่บทกู
สงกรานต์นี้ครับ
เทศกาลหยุดยาว
แล้วอย่าลืมมาดูหนังนะครับหกเมษายนนี้นะครับกับ
อาตมาฟ้าผ่าครับผม
ทุกโรงภาพยนตร์ฮาแน่แม่จ๋า
เจอพวกเราแน่นอนครับเหล่าเด็กวัดรับรองแสบมันฮาแน่นอนครับเอาโน่นแสงอะไรว่าแบบแบบไวๆฟ้าแลบหรือว่าผีพาย
เอ้า
อ้าวโผล่ทางซ้ายขยุกขยิกโยกย้ายอันนั้นมันแสงอะไร